การทำ double condom intrauterine balloon tamponade พยาบาลจะมีบทบาทในการเตรียมความพร้อมของผู้คลอดและเครื่องมือ รวมทั้งต้องช่วยแพทย์ในการทำหัตถการ และสังเกตอาการของผู้คลอดภายหลังทำหัตถการ Double condom intrauterine balloon tamponade ทำเพื่อรักษาภาวะตกเลือดหลังคลอด โดยเฉพาะในรายที่มีสาเหตุจากมดลูกหดรัดตัวไม่ดี หรือ uterine atony ที่ใช้ยากระตุ้นการหดรัดตัวแล้วไม่ได้ผล อาศัยหลักการใช้แรงดันจากบอลลูน กดลงบนตำแหน่งที่มีเลือดออกภายในโพรงมดลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งที่มีการเกาะของรกอยู่เดิม นอกจากนี้การยืดขยายของบอลลูนยังทำให้เกิดการหดรัดตัวของกล้ามเนื้อมดลูก ส่งผลให้เกิดการตีบตัวของหลอดเลือด บริเวณที่มีเลือดออก คล้ายกับสรีรวิทยาปกติภายหลังคลอด และส่งเสริมให้เกิดการแข็งตัวของเลือด ในตำแหน่งที่มีเลือดออก ซึ่งบอลลูนแนบสัมผัสอยู่ ในปัจจุบันมีการผลิตบอลลูนสำหรับภาวะตกเลือดหลังคลอดมาโดยเฉพาะ ได้แก่ Bakri Postpartum Balloon ซึ่งมีราคาแพง แต่ในทางปฏิบัติสามารถประยุกต์ใช้อุปกรณ์การแพทย์อื่น ๆ มาใช้ทำบอลลูนได้เช่นกันค่ะ การทำ double condom intrauterine balloon tamponade พยาบาลจะมีบทบาทในการเตรียมความพร้อมของผู้คลอด เครื่องมือ รวมทั้งต้องช่วยแพทย์ในการทำหัตถการ และสังเกตอาการของผู้คลอดภายหลังทำหัตถการ เครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับการทำ double condom intrauterine balloon tamponade ประกอบด้วย 1. ผ้า sterile สำหรับปูหน้าท้องผู้คลอด 2. Artery clamp ใช้สำหรับหนีบสาย Foley cath 3. กรรไกรตัดไหม 4. Sponge forceps ช่วยในการจับบอลลูนใส่เข้าไปในโพรงมดลูก 5. AP retractor ใช้สำหรับช่วยหาตำแหน่งของ cervical os 6. ขันหรือชามรูปไตสำหรับใส่ sterile water ความจุประมาณ 500 ซีซี 7. Irrigate syringe 2 ชุด 8. Silk number 0 หรือ number 1 สำหรับผูก 2 เส้น สามารถเตรียมเผื่อไว้ได้ถึง 4 เส้น 9. Top gauze หรือ tampon 4 ชิ้น 10. Foley cath number 14 ขึ้นไป 11. Sterile water หรือ sterile saline 500 ถึง 700 ซีซี 12. ถุงยางอนามัย 2 ชิ้น และ 13 ถุงตวงเลือด การทำ double condom intrauterine balloon tamponade พยาบาลจะต้องเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือดังกล่าวให้พร้อม โดยยึดหลัก sterile technique มีขั้นตอนดังนี้ นำ condom 2 ชิ้นมาสวมซ้อนกัน จับที่ปลาย condom ใช้ปลายสาย Foley cath ดันด้านใน condom โดยจับที่ปลาย condom ด้านนอกให้แน่น แล้วรูด condom ตัวในจนสุด แล้วจึงรูด condom ตัวนอกออกจนสุด ถอยปลาย Foley cath ออกจากปลาย condom ประมาณ 1-2 เซนติเมตร เพื่อให้ปลาย condom เป็นกระเปาะ นำ silk มาผูกให้ condom ทั้งสองชิ้นติดกับ Foley cath โดยเว้นระยะจากปลาย condom 5-7 เซนติเมตร การผูกจะต้องไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไป หากผูกแน่นเกินไปจะไม่สามารถดันน้ำเข้าไปได้ หรือหากผูกหลวมเกินไปจะทำให้น้ำรั่วออกมาจากบอลลูนได้ เทคนิคการผูก condom มีดังนี้ ผูกหนึ่งครั้ง อ้อมไหม ซ้าย ขวา ผูกอีกหนึ่งครั้ง อ้อมไหม ซ้าย ขวา ผูกอีกหนึ่งครั้ง เมื่อผูกลักษณะนี้3ครั้งแล้ว ให้ผูกเงื่อนตาย แล้วตัดไหมที่เหลือให้มีความยาว 1-2 เซนติเมตร นำซิลมาผูกลักษณะเดียวกันอีกหนึ่งปม โดยให้ห่างจากปมแรก 1-2 เซนติเมตร เมื่อผูกเรียบร้อยแล้ว2ปม จะได้ double condom balloon ต้องทดสอบว่าพร้อมใช้หรือไม่ โดยใช้ irrigate syringe ดูด sterile water 20-30 ซีซี ใส่เข้าไปใน condom balloon ทางปลายอีกข้างของ Foley cath ยก Foley cath ขึ้น แล้วสังเกตดูว่ามีน้ำรั่วหรือ condom หลุดออกจาก Foley cath หรือไม่ จากนั้นจึงดูดน้ำออกจากบอลลูนจนหมด การใส่ double condom intrauterine balloon tamponade ต้องใส่โดยแพทย์เท่านั้น พยาบาลจะเป็นผู้ช่วย โดยมีขั้นตอนการใส่ดังนี้ จัดให้ผู้คลอดอยู่ในท่า lithotomy รองก้นด้วยถุงตวงเลือดเพื่อตวงปริมาณเลือดที่อาจเสียไป ตรวจภายในเพื่อล้วง blood clot ที่อยู่ในโพรงมดลูกออกให้มากที่สุด เพื่อให้บอลลูนได้แนบกับโพรงมดลูกโดยไม่มี blood clot มาขวาง ใช้ AP retractor ช่วยหาตำแหน่ง cervical os ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางของมือข้างที่ถนัดคีบปลาย condom ไว้ นิ้วมือที่เหลือประคองสาย Foley cath หรืออาจใช้ sponge forceps ในการคีบปลาย condom ใส่เข้าไปในโพรงมดลูก ใช้มืออีกข้างกดยอดมดลูกเพื่อให้ cervical os ลงมาอยู่ใกล้ปากช่องคลอดให้มากที่สุด ใส่ condom บอลลูนเข้าไปใน cervical os จนแน่ใจว่า condom บอลลูนทั้งหมดอยู่ในโพรงมดลูก พยาบาลผู้ช่วยเติม sterile water เข้าไปใน condom บอลลูน โดยที่แพทย์จะต้องใช้มือข้างที่ถนัดจับ fix ไม่ให้ condom บอลลูนเลื่อนหลุดออกมาจากโพรงมดลูก ขณะที่พยาบาลเติม sterile water ในแต่ละครั้ง แพทย์จะต้อง clamp ปลายสาย Foley cath ไว้ เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกมาจาก condom บอลลูน พยาบาลเติมน้ำเข้าไปประมาณ 300 ซีซี จนกว่า condom บอลลูนจะโป่งตึง สามารถคลำได้ที่ cervical os นำ tampon pack เข้าไปในช่องคลอด เพื่อดันแทนนิ้วมือไม่ให้บอลลูนเลื่อนหลุดออกจากโพรงมดลูก โดยทั่วไปจะใช้ tampon ประมาณ 3 ชิ้นในขั้นตอนนี้ เมื่อแพ็คเสร็จแพทย์ยังคงต้องใช้มือดัน tampon ไว้ก่อน จนกว่าจะแน่ใจว่าบอลลูนยังคงอยู่ในโพรงมดลูก พยาบาลเติม sterile water ต่อ จนกว่าจะได้ประมาณ 500-700 ซีซี แล้วจึง clamp ที่ปลาย Foley cath ไว้ รอประมาณ 10-15 นาที จนกว่าจะแน่ใจว่าเลือดหยุดไหล สามารถ pack tampon เพิ่มเติมได้ให้แน่น ให้มั่นใจว่าบอลลูนจะไม่เลื่อนหลุดออกมาจากโพรงมดลูกได้ แต่ต้องนับและบันทึกให้ชัดเจนว่าแพ็ค tampon ทั้งหมดกี่ชิ้น เพื่อรีมูฟออกให้หมดไม่ให้มีตกค้างในช่องคลอด หลังจากนั้นนำซิลหรือยาง มารัดที่ปลายสาย Foley cath ไม่ให้น้ำไหลออกมาจาก condom บอลลูน หากใส่บอลลูนแล้วเลือดหยุดไหล เรียกว่า Tamponade Test ให้ผล Positive แต่หากเลือดยังไหลอย่างต่อเนื่องแม้จะใส่น้ำเข้าไปเต็มที่แล้ว เรียกว่า Tamponade Test ให้ผล Negative ซึ่งแพทย์ผู้ดูแลจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการรักษาวิธีอื่นๆต่อไป โดยทั่วไปจะใส่ double condom intrauterine balloon tamponade ไว้ 24 ชั่วโมง เมื่อแพทย์พิจารณาให้ remove double condom intrauterine balloon tamponade ได้ พยาบาลสามารถ remove ได้โดยมีขั้นตอนดังนี้ จัดให้ผู้คลอดอยู่ในท่า lithotomy ใช้กรรไกรตัดไหมหรือยางที่รัดปลาย Foley cath ออก ปล่อยให้น้ำที่อยู่ในบอลลูนให้ไหลออกมาจนหมด ใช้นิ้วมือคีบ tampon ที่แพ็คในช่องคลอดออกให้หมด ตามจำนวนที่บันทึกไว้ เมื่อนำ tampon ออกหมดแล้ว ใช้นิ้วมือหรือ forceps คีบ condom ที่โผล่ออกมาตรง cervical os แล้วดึง condom ออกมาพร้อมกับ Foley cath ข้อควรระวังค่ะ ห้ามดึงเฉพาะสาย Foley cath ออกมา เพราะจะทำให้ condom หลุดออกจากปลายสาย Foley cath แล้วตกค้างอยู่ในโพรงมดลูก กดที่ยอดมดลูกที่หน้าท้อง แล้วสังเกตว่ามีเลือดออกจากช่องคลอดมากผิดปกติหรือไม่ ตรวจภายในด้วยความนุ่มนวลอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มี tampon ค้างอยู่ในช่องคลอดแล้ว การพยาบาลผู้คลอดที่ได้รับการทำ double condom intrauterine balloon tamponade นั้น นอกจากพยาบาลจะมีบทบาทสำคัญในการเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ เครื่องมือ และช่วยเหลือแพทย์ในการทำนั้น ระหว่างการทำพยาบาลคนอื่นๆในทีม ต้องประเมินผู้คลอดโดยวัดสัญญาณชีพทุก 15 นาที และประเมินระดับความรู้สึกตัว สังเกตอาการใจสั่น เวียนศีรษะ เหงื่อออก ตัวเย็น หรือเยื่อบุตา ริมฝีปาก และเล็บซีดเป็นต้น รวมทั้งบันทึกเหตุการณ์ขณะรักษาพยาบาลภาวะตกเลือดหลังคลอด และส่งต่อข้อมูลผู้คลอด ให้กับพยาบาลหน่วยหลังคลอด เพื่อการดูแลต่อเนื่องให้ผู้คลอดปลอดภัยค่ะ